สิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเนี่ยแล้วก็มีคนพูดถึงกันมากเมื่อวานนี้ คือการไปพ่นสี
ครับ
บนกำแพงวัดพระแก้วค่ะ
โอ้โหนี่แบบหลายคนเห็นแล้วคือกำแพงวัดพระแก้วหรือกำแพงพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะครับก็คือในนั้นก็จะมี เป็นสถานที่สำคัญของบ้านเมืองอะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้ว คืออันนี้เนี่ยได้รับเสียง ก่นด่า
ครับ
ทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะไม่มีใครเห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยนะ
ยกเว้นคนที่มี นิสัยเหมือนกัน
ซึ่งมีน้อยมากนะคะ
มีน้อยมากคนส่วนใหญ่นี่ต่อให้ชอบไม่ชอบรัฐบาลอะไรความคิดทางการเมืองแบบไหนเนี่ยนะครับ
คุณปรเมศฉันดูซุ้มเสียงนะหรือแม้แต่บางคนที่เขาก็อาจจะมีความเห็นทางด้านของมาตรา 112
ครับ
อะไรก็แล้วแต่แต่เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยนะคะ
คือตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่จะต้องไปไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ต้องไปแสดงออกทางการเมืองอะไรคือมันเป็นสมบัติของทุกๆคน
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่สมบัติของ ราชวงศ์
ค่ะ
ไม่ใช่สมบัติของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสมบัติของแผ่นดินที่บรรพบุรุษเนี่ยของเราเนี่ยนะครับได้ช่วยกันสร้างขึ้นมาในหลวงรัชกาลที่หนึ่งท่าน สร้างขึ้นมาแล้วก็รุ่นหลังๆก็มาดูแลรักษาเป็นสมบัติของชาติของทุกๆคน
คือไม่ว่าจะเป็นกำแพงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ใช่พื้นที่ที่จะสามารถไปพ่นสีได้แบบนั้น
ฮะ ครับ ไม่ว่า
ยกเว้นกำแพงเดียวกำแพงบ้านคุณ
แล้วไม่ว่าจะพ่นข้อความอะไรก็ตามนะ
ก็ตามคุณไปพ่นกำแพงบ้านคนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วยิ่งเป็นสมบัติของชาติแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่น่าแปลกใจแต่มันก็ไม่น่าแปลกใจหรอก
ฮะ
ที่มีสสคนหนึ่ง
อดีตแล้ว
ออกมาสนับสนุนออกมา แก้ตัวแทน
ก็ถึงบอกว่าศีลเสมอกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือเรื่องแบบนี้นี่วิญญูชนหรือคนปกติธรรมดานะไม่ต้องเป็นปัญญาชนนะคุณนันทยา
ค่ะ
ก็ไม่มีใครรับได้
ค่ะ
นะครับไม่ต้องมาอธิบายว่าก็เพราะว่าเราไม่มีสถานที่พื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาได้มาแสดงความคิดเห็น ตรงไหนแล้วที่มันเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัย และที่คุณโพสต์ด่าสถาบันกันโครมโคมหรือเสนอแก้มาตรา112กันโครมคามมาตั้งกี่ปีกี่ปีเนี่ยมีใครเป็นอะไรจากการเสนอ เรื่องแบบนี้หรือเปล่า
ยกเว้นว่าไปแสดงความอาฆาตมาตร้ายนะแต่ถ้าหากว่าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงของวิชาการเหมือนที่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลทำหรือนักวิชาการหลายคนทำเขาก็ไม่ติดคุกไง
ครับ ครับ
นะแต่ที่ติดคุกที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 เนี่ยคือไปแสดงความอาฆาตมาตร้ายนะคะแล้วก็ผิดกฎหมายอาญามาตรา 112 อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่การที่บอกว่าไม่มีพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็มีความชอบธรรมที่จะเอาสีสเปรย์ไปพ่นที่ไหนก็ได้ ในประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
มันไม่ใช่ความชอบธรรมใดๆเลยทั้งสิ้นเลยนะคะ
ฮะ แล้วก็อย่างที่บอกยิ่งสถานที่นั้นเป็นสถานที่สำคัญของชาติด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันต้องคิดกันสองชั้นเลย
และตำรวจก็จับได้ทันควันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีคลิปมาด้วยอันนี้เป็นภาพคลิปบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะที่มันพ่นสีสเปรย์
นะครับ ฮะ
ใส่กำแพงของพระบรมมหาราชวังและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปจับตัวได้อย่างทันควันเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ามีเสียงหรือเปล่านะคะมีเสียงไหมคะ
ฮะ
มีไหมคะ ไม่มีนะคะไม่เป็นไรค่ะดูแต่ภาพไปก็แล้วกันนะคะแค่ภาพนี้เนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะเนี่ยค่ะ แล้ว อ่ะเชิญค่ะ นี่แหละค่ะก็จะเป็นคลิปนะคะในช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะไปรวบตัวได้อย่างทันควันทีเดียวนะคะซึ่งจุดนี้เป็นบริเวณกำแพงวัดพระแก้วนะคะตรงข้ามกับสนามหลวงนะคะมี ผู้มาใช้สีสเปรย์พ่นลงบนกำแพงวัดนะคะแล้วก็แสดงสัญลักษณ์ไม่เอามาตรา112แล้วก็เครื่องหมายสัญลักษณ์อนาคิตนะคะล่าสุดเนี่ยตำรวจก็มีการควบคุมตัวไปนะคะแล้วก็พาไปที่สน.พระราชวังนะคะโดยมีทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ติดตามไปดูแลเรื่องของทางคดีความให้นะคะ ผู้สื่อข่าวก็มาสืบทราบภายหลังค่ะว่าคนที่ไปพ่นกำแพงนี่นะคะเขาเรียกตัวเองว่าบังเอิญอันนี้เป็นชื่อสมมุติเป็นชื่อสมมุตินะคะ
ชื่อนายบังเอิญ
เป็นเขาบอกเขาเป็นศิลปินค่ะ
ครับ
เขาบอกเขาเป็นศิลปินอายุ 25 ปีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็มีผู้ที่เดินทางติดตามมาที่สน.พระราชวังนะคะเพื่อที่จะติดตามข่าวเรื่องของการจับกุมแล้วก็ได้ถูกตำรวจ นำตัวเข้าห้องสืบสวนไปเนี่ยนะคะโดย ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามตำรวจคาดว่าคนที่ตามมาทีหลังเนี่ยนะคะ ชื่อว่านายหยกหรือว่าธนลบนะคะนายหยกเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็บอกว่าคาดว่านายธนลบหรือว่านายหยกนั้น เป็นผู้ที่ถ่ายคลิป
อืม
นะคะตอนที่มีการพ่นสเปรย์ค่ะก็อาจจะทำให้เข้าข่ายร่วมกันกระทำความผิดด้วยนะคะ
ครับแล้วก็นี่แหละครับ คือผมเห็นหลายสำนักข่าวเนี่ยนะครับใช้พาดหัวคำว่าศิลปิน นะคือเราเนี่ยไม่ใช้คำนี้นะครับเพราะว่าศิลปินเนี่ยเขาก็ต้องรู้ดีรู้ชั่วนะครับ
ค่ะ
นี่การมาพ่นสีในกำแพงพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าไปดูข้อมูลที่ตามมาภายหลังเนี่ยจะพบว่าไม่ใช่เป็นเรื่องแบบ ปัจจุบันทันด่วนที่อยู่ๆก็ หยิบกระป๋องสีสเปรย์มาพ่นใส่กำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับมีการตระเตรียมการมีการวางแผนกันมานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อสักครู่ยังขออภัยนะคะธนลบเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงนะคะธนลบที่ตามมาทีหลังเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 14 ปีนะคะซึ่งก็ถูกเจ้าหน้าที่จากสน.พระราชวังเนี่ยได้มีการจับกุมไปนี่นะคะโดยหลังจากที่จับกุมไปแล้วตำรวจก็ได้แจ้งว่าการจับกุมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการจับตามหมายจับคดีมาตรา 112 ที่ออกเมื่อ 28 กุมภาพันธ์ 2566 แล้วก็ย้ายตัวไปที่สน.สำราญราชก็คือเขามีคดีความมาตรา 112 เนี่ยติดตัวอยู่นะคะ
อืม ครับ
ทีนี้สิ่งที่คุณปรเมศบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เขาตัดสินใจทำแต่เพียงผู้เดียวแต่ว่ามีคนที่ร่วมกันวางแผนนะคะแล้วก็ตำรวจเองก็น่าจะได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้เพื่อนำไปสู่การติดตามจับกลุ่มด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิดได้นะคะใน
ครับ
Twitter ของเจ๊จุกคลอง3ค่ะได้มีการ ทวีต ข้อความใน Facebook ของเวหาที่เขาโดนคดีเรื่องแอร์ไม่เย็นน่ะ
แอร์ไม่เย็น คือเรื่องแอร์ไม่เย็นเนี่ยเดี๋ยวคนจำไม่ได้
ค่ะ
กุข่าวกุเรื่องขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ร้าย
ค่ะ ค่ะ
สถาบันนะว่า
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องแอร์ ในพระราชพิธีเนี่ยแล้วแอร์มันเสียแอร์ไม่เย็นเนี่ยโอ้ถูกทำร้ายถูกทำโทษอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วสมศักดิ์เจียมเนี่ยนะคนที่บอกว่าทักษิณเนี่ยเรื่องแรกก็โกหกแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคือสมศักดิ์เจียมก็
ค่ะ ค่ะ
เอาเรื่องนี้ไปขยายความต่อ
ค่ะ
นะกลายเป็นสุดท้ายเนี่ยหน้าแตกกันเป็นแถวเลยเพราะว่าเจ้าตัวเองยอมรับสารภาพว่า
กุเรื่อง
กุเรื่องขึ้นมา
ใช่ค่ะใน Facebook ของเวหานะคะหรือว่าเวหาสกายค่ะได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ เขาได้โพสต์ข้อความเขาได้แชร์ข้อความก่อนหน้านี้1วันเขาเขียนว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นเพราะไม่ว่ากำแพงใดๆก็ไม่เคยปิดกั้นความคิดและอิสระของเสรีชนได้อันนี้คือวันก่อน
ก็แสดงชัดเจนเลยว่าตระเตรียมการ
ตระเตรียมวางแผนแล้วก็หลังจากที่เกิดปฏิบัติการเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเวหาก็ได้มีการ แชร์ข้อความนี้แล้วก็เขียน ข้อความบอกว่าเอิญก็คือบังเอิญนี่แหละเอิญเป็นน้องผมเองแหละมันจะเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วถ้าจะด่ามัน ด่าผมด้วยเพราะผมไม่ห้ามมัน
ครับ
นะคะ
แล้วก็มีโพสต์ของน่าจะเป็นพรรคพวกคนที่ร่วมปฏิบัติการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะที่เจ๊จุกของสามเอามาเปิดเผยเนี่ยเป็นภาพนะเขาบอกว่าไปสำรวจพื้นที่
ใช่ค่ะเจ๊จุกบอกว่านี่คือชื่อแก๊ปกับชื่อออยนะคะเขาก็ไป แถวแถวบริเวณแถวแถวนั้นแหละค่ะแถวแถวนั้นแหละแล้วก็ โพสต์ข้อความนะคะบอกว่าราษฎร888มาสำรวจพื้นที่ค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เป็นการยืนยันว่ามีการตระเตรียมวางแผนกันมาก่อนและมีผู้สมรู้ร่วมคิดกับเรื่องนี้ด้วย
เนี่ยชัดเจน คือเรื่องไอ้ความคิดแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างการไปพ่น112แล้วก็พ่นเครื่องหมายอนาคิสซึ่งอนาคิสก็คือความหมายของลัทธิอนาธิปไตยนะคือที่ไม่แบบไม่ยึดถือกฎหมายไม่อะไรทั้งสิ้นเหล่านี้นะครับมันก็เบ่งบานในช่วง ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะคุณนิตยาโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยพอมีการเคลื่อนไหวและพวกนักวิชาการทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไปอธิบายเรื่องเสรีภาพกันอีกแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
จนนำมาสู่ที่เวหาบอกไงกำแพงอะไรก็ไม่สามารถปิดกั้นเสรีภาพได้นะ
อืม
โดยไม่สนใจว่า สิ่งที่ทำนั้นมันสร้างความเสียหายยังไงมันก็เกิดการพ่นแบบนี้ในสาธารณสมบัติไปทั่วนะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ตู้ชุมสายโทรศัพท์ตู้ไฟฟ้าตู้นู่นตู้นี่นะครับรวมถึงสุดท้ายนี่คือเหิมเกริมสุดๆไร้ ความคิดสุดๆเลยในการมาพ่นสีที่กำแพงพระบรมมหาราชวัง
ใช่ค่ะแล้วก็งานนี้เนี่ยนะคะก็มีคนที่ ไม่เห็นด้วย
ครับ
กับเรื่องนี้เยอะมากนะคะถ้าดูจากกระแสของสังคมเนี่ยเพราะบอกไม่ว่ากำแพงใดๆก็แล้วแต่มันก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปพ่นกำแพงแบบนี้
ฮะ อืม
นอกจากกำแพงบ้านคุณหรือบ้านพ่อแม่คุณอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นกำแพงที่เป็นพื้นที่สาธารณะแบบนี้หรือจะเป็นบ้านของใครมันเป็นทรัพย์สมบัติ
อ่า
ของคนนั้นและเป็นทรัพย์สมบัติส่วนรวมไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปทำแบบนั้นเมื่อทำแล้วก็ต้องรับโทษกันไปนี่นะคะแต่ก็มีคนเห็นด้วยนะคะมีคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้วก็พยายามจะแก้ตัวแทน
ฮะ นะครับ
ใน Twitter ของคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะคะก็มีการทวิตข้อความบอกว่าคงไม่มีใครนัดชุมนุมประท้วงในทุ่งนาหรือขีดเขียนประท้วงในตรอกซอกซอยเพราะเขาต้องการสร้าง Impact สร้างแรงกระเพื่อมในสังคมนะคะหรืออีกข้อความหนึ่งค่ะ
โอ้
ทวิตบอกว่ามีพื้นที่ให้พวกเขาพูดอย่างปลอดภัยสิจะได้ไม่ไปขีดเขียนกำแพง #ยกเลิก112ค่ะ
คือจริงๆแล้วกับ อดีตสสคนนี้เนี่ยนะครับ เราก็ได้เห็นไอ้ทัศนคติทำนองนี้อยู่บ่อยๆนะคุณนันทยาทัศนคติที่หลายคนฟังแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคิดได้ยังไงอะนะเช่นไอ้วาทกรรมที่ว่าต้องมีพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยนะให้คนที่เห็นต่าง วาทกรรมแบบนี้ถูกนำมาใช้อยู่เสมอและคนพูดเนี่ยก็พยายามจะพูดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นนักประชาธิปไตยเสียเหลือเกินดูหล่อมากดูสวยมากนะครับแม้แต่อดีตผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองบางคนนะตอนนี้ก็อยู่ในนอกแวดวงการเมืองไปแล้วเนี่ยก็พูดโดยไม่ดูข้อเท็จจริงเช่นมีบางคนบอกว่านี่เป็นยุคที่จับเด็กๆมาติดคุกมากที่สุด
อืม
นายเอิญเนี่ยนะ
อืม
บังเอิญเนี่ย24 25แล้วนะครับนะถ้าพูดภาษาบ้านผมเนี่ยนะชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ย
ค่ะ ไม่เด็กไม่เด็กแล้ว
คุณนันทิยา
ค่ะ
ก็บอก เอาเมียได้แล้ว
อืมอืม
นะครับมีลูกมีเมียได้ไม่ใช่เด็กแล้ว
ค่ะ
ก็ในเมื่อรัฐธรรมนูญให้คนอายุ18เลือกตั้งได้เนี่ยคนที่เลือกตั้งได้เนี่ยมันต้องมีวุฒิภาวะแล้ว
ค่ะ
นะถ้าบอกว่าอายุ24เป็นเด็กก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญว่า18ยังเลือกตั้งไม่ได้เพราะยังคิดอะไรไม่เป็น
อืม
นะยังคิดไม่ได้ว่านี่คือสมบัติของชาติคุณไม่ควรไปไม่ใช่พื้นที่แสดงออกทางการเมืองนะครับไอ้เรื่องพื้นที่ปลอดภัยก็เหมือนกันมันกว้างมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเช่นผมบอกผมขอสิทธิพื้นที่ปลอดภัยในการด่าแม่คนสักคนหนึ่ง
อืม
ได้ไหมอะมีที่ไหนอะนะ
<laughs>
ผมอยากจะด่าแม่ผู้แทนคนเนี้ย
อืม
มีพื้นที่ปลอดภัยผมมันไม่มีมันผิดกฎหมายมันไปล่วงล้ำคนอื่นเขา
อืม อืม
นะครับวันไอ้วาทกรรมเรื่องพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยคือฟังจนแบบโอ้โหบางทีมันก็ใช้กันพร่ำเพรื่อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หรือ เรื่องที่บอกว่า อะไรเมื่อกี้โพสต์แรกที่เขาพูดถึงเนี่ยนะเหมือนกับว่า
บอกว่าต้องสร้าง Impact จะไปพ่นกำแพงในตรอกซอกซอยมันก็ไม่ Impact มันก็ไม่เป็นข่าวเห็นไหมอันนี้เป็นข่าวกันไปใหญ่โต
คืออันนี้คือไม่มีขอบเขตสิถูกไหมครับ
ค่ะ
Impact ไม่มีขอบเขต
คือจะทำอะไรที่ไหนยังไงก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
นี่ก็เป็นแนวคิดแบบพวกอนาคิสนะพวกอนาธิปไตยเหมือนฝรั่งเศสไง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกรุงปารีสตอนนี้
คือ
มัน Impact ไหมล่ะ
ถ้าต้องการจะสร้าง Impact แบบนี้เรียกว่าสิ้นคิดค่ะอันนี้เรียกสิ้นคิดเป็นการสร้าง Impact แบบสิ้นคิดมากมันมีวิธีการในการสร้าง
ครับ
Impact เยอะแยะมากมายและที่จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยคนที่มีแนวความคิดแบบนี้ก็ มีช่วงเวลานะ
ฮะ
มีช่วงเวลามีวิธีการในการที่จะสร้าง Impact ให้กับสังคมมากมายแต่ดันไปใช้วิธีการสิ้นคิดวิธีการโง่ๆคนเขาก็เลยไม่เอาด้วยไงฮะ
นี่ผมนึกจินตนาการไปไกลนะคุณทิยาถ้าเกิดคนพวกนี้มามีอำนาจในบ้านเมืองเนี่ยนะจะขนาดไหนเนี่ย
ทุกคนมีเสรีภาพทำอะไรได้หมดเลยนะ
บ้านเมืองมันจะเป็นยังไงบ้านเมืองก็จะกลายเป็นพัฒนาจากประชาธิปไตยไปเป็นสังคมอนาธิปไตยที่ไร้กฎหมายและไร้กฎเกณฑ์เพราะทุกอย่างคือเสรีภาพนะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกว่า ขอบเขตของเสรีภาพของเราคือท้องฟ้า
อ๋อค่ะ
นี่ นะเขาก็มีวาทกรรมอะไรแบบนี้
ค่ะ
นะครับเพราะเนี่ยนี่คือสิ่งที่มัน จริงๆกรณีแบบนี้เป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้สังคมมันมีคนกลุ่มพวกนี้แล้วกรณีของบังเอิญเนี่ยนะก็ถูกนำไปขยายผลต่อ
อืม
ของบรรดาพวกต่อต้านกฎหมาย112ต่อต้านสถาบันในที่อยู่ในต่างประเทศคือตัวเองเนี่ยยังไงเสียตำรวจก็จับไม่ได้แล้วไงอยู่นอกประเทศแล้วนะครับก็เอาไปขยายผลต่อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะเนี่ยดูซิบางคนก็โลกสวยอีกนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นพวกต่อต้าน112แต่โลกสวยผมเห็นในกลุ่มไลน์บางคน
อืม
อย่างที่บอกเนี่ยนะตำรวจก็ทำเกินไปหรือเปล่าเอ๊ะถ้าเขาไปพ่นคำว่าจงรักภักดีเขาจะโดนทำแบบนี้ไหมพ่นคำว่าอะไรบนกำแพง วัดพระแก้วโดนหมดครับ
โดนหมดค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วนี่มันไม่ใช่แค่ผิดพรบความสะอาดนะนี่คือโบราณสถานนะเป็น
ค่ะ
สถานที่สำคัญของประเทศเนี่ยโดยสามัญสำนึกมันต้องรู้ยกเว้นคนที่ไม่มีสำนึก
จัดให้หนักเลยค่ะ
นะ
คดีความนี่จัดให้หนักเลยนะคะ
และผม อยากจะดูว่าบรรดานักวิชาการที่ เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยหรือลงชื่อคัดค้านมาตรา 112 เนี่ยนะครับท่านจะแยกแยะได้หรือไม่ว่าเรื่องเสรีภาพทางวิชาการ
อืม
การแสดงความเห็นต่างกับเรื่องแบบเนี้ยนะครับ จะมีใครออกมาติติงไหมการกระทำแบบนี้มันไม่ดีนะไม่ถูกต้องนะเรามีวิธีการแสดงออกความเห็นต่างได้หลากหลาย
อืมอืม
เยอะแยะนะ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเงียบ นะ
อืม
อาจจะสะใจด้วยซ้ำไปนะครับเพราะคนพวกนี้
อืม
นะเขานั่งคุยกันยังไงรู้ไหมคุณนันทิยาเขานั่งคุยกันถึงขนาดว่าวันหนึ่งถ้าเรามีชัยชนะเนี่ยนะครับเราเห็นไหมสนามหลวงเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วเห็นไหมเป็นสนามราษฎร
ค่ะ เขาก็เปลี่ยนของเขาเองอะนะ
เปลี่ยนเขาเองนะครับ
ค่ะ
เนี่ยลองนึกดูว่าถ้าคนพวกนี้มีอำนาจเนี่ยวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังจะเป็นยังไง
จะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาวันนี้เราเริ่มกันด้วยเรื่องแบบ ปกติจะเริ่ม
มันเป็นเรื่องร้อนมากนะที่ไม่
ปกติเราจะเริ่มกันแต่เบาไปหาหนักนะนี้เราก็บอกไม่ไหวแล้วนะต้องเอาสักหน่อยหนึ่ง
โอ้โห อันนี้ต้องพูดค่ะนะคะเพราะว่ามันเกินเลยเถิดไปมากเหลือเกินนะคะเลยต้องเอามาเป็นข่าวแรกเลยสำหรับวันนี้นะคะ